ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ส่วนกรูนะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox กันเนาะ วันนี้ไม่ใช่เลโก้ วันนี้จะมา unbox ตัว Mega Space Molly ขนาด 100% เนาะ ซึ่งออกมาเป็นซีรีส์ที่ 2 แล้วนะทุกคนใครที่อยากดูในส่วนของซีรีส์แรกเรามีรีวิวเอาไว้แล้วไปตามดูกันได้นะคะ ซึ่งได้ข่าวว่าซีรีส์แรกก็คือหายากมากแล้วด้วยนะตอนนี้นะ แต่ตอนนี้ที่ฮอตฮิตเลยจริงๆคือซีรีส์ที่ 2 นะคะ ซึ่งมันมี 2 เซตด้วยกัน มันจะมี A กับ B เนาะ ส่วนที่เราซื้อมาเนี่ยคือเซต B ตัวพิเศษจะเป็นน้องกาเซียนะคะ แต่ถ้าเป็นเซต A เนี่ยจะเป็นโคคาโคล่า เนาะ นอกเหนือจากนั้นนอกจากมีตัวพิเศษให้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีตัว Secret ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ทุก box เนาะ ไม่ว่าจะซื้อ box ไหนมาก็ตามเขาการันตีตัว Secret ให้ทุก box เพราะว่า Secret ในส่วนของซีรีส์2เนี้ยมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะทุกคน ก็คือจะมี Care Bear ไปแล้ว3เนาะ แล้วก็จะมีอีก 2 ตัวเป็นตัวพิเศษ ซึ่งจะเป็นตัวที่หายากมาก นะคะ เราก็เลยอยากจะมาเปิดลุ้นจริงๆ หลายๆช่องทำไปแล้วล่ะ แต่เนี้ยเราเพิ่งมีเวลามานั่งเปิดลุ้นกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ Secret เป็นตัวไหนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ยนโฉมน้องกราเซียกันด้วย ไม่รอช้าเปิดเลยดีกว่า นะ ลืมบอกไปเราได้กล่องนี้มาจากร้านอาตงนะคะ ก็คือไปซื้อเองเลยที่เมกะพลาซ่า เนาะในราคา 5,400 บาทนะคะ ยกบล็อกมา แต่เซต A จะหายากหน่อยนะทุกคนเห็นแบบหมดกันหลายร้านเลย แต่ถ้าเซต B เนี่ยยังมีกันอยู่นะคะ เปิดเลย ว้าว ตึงตึงต้องดัดนิดนึง มา เปิดกล่องกลางก่อนเลยดีกว่า นี่ ทั้งหมดมันจะมี 9 บล็อกนะทุกคน ขนาดเป็นขนาด 100% เนาะ ก็แกะเลย แกะเลย แกะเลย มาดูกันที่ตัวแรก ฟึ้งฟึ้งฟึ้ง เผื่อว่าตัวตรงกลางจะได้เลยนะ ไม่ดูการ์ดแล้วกัน แกะจากซอง ว่าเราจะได้ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ยมาตัวแรกเป็นน้องกราเซียป่ะ ใส่ปิ๊ง ปิ๊งแวบ ใช่ อยู่กลางกล่องเลย เป็นน้องกราเซียนะทุกคน เป็นตัวนี้ นี่ น้องกราเซีย น่ารัก มาแล้วตัวแรกสำหรับกาเซียนะทุกคน ก็คือมันจะมีลักษณะแบบ น้องจะเป็นตัวโปร่งใสอะใสปิ๊งใสปิ๊งมากๆ แต่ก็คือน่ารักเลย เพราะว่ากาเซียเนาะน้ำแข็งนะคะ ดูเย็นๆเยือกๆใสๆปิ๊งๆ โอเค มาลุยกันต่อ ว่าเราจะได้อะไร อาจจะดูแล้วแกะโหดนิดนึงนะ <laughs> คือแบบ แกะไม่เกรงใจใคร มาตัวที่สองวิทำไมการ์ดไม่เหมือนกาเซียแต่เดี๋ยวดูก่อน ตัวที่สองอ้าว secret มาแล้วอะ <laughs> เร็วไปไหม ตัวนี้เป็นน้องตึ๊ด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 เป็นตัว Birthday Bear ทุกคน โอ้มันก็น่ารักนะ แต่จริงๆ อยากได้อีกสองตัวที่เหลือแหละ ที่เขาบอกว่าหายากๆอะเนาะ แต่เราก็แบบว่าได้มาแล้ว นี่เขาก็จะมาพร้อมกับเมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมการ์ดมันสีไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ คือการ์ดมันแบบเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ย นี่คือการ์ดของ secret จะมีลักษณะแบบสีส้มๆ นี่น้อง Birthday Bear secret มาเร็วแท้ ชึ้งชึ้งเปิดหน้าน้องให้ดู แต่ก็โอเคนะ Birthday Birthday ก็น่ารักอยู่เป็นตัวสีเหลืองๆนะ มา ตั้งโชว์ไว้ก่อน ความพิเศษของ Birthday อะ เดี๋ยวให้ดูลืม ข้างหลังอะ ข้างหลังเป็นไอเนี้ยคัพเค้กและปักเทียน อันนี้คือ Birthday Bear เนาะไม่ตั้งไว้ Birthday มาแล้ว มาเร็วเกิน secret มาเร็วไปหน่อย เลยไม่ต้องลุ้นอะไรกันเลย ตัวพิเศษก็มาแล้ว ตัว secret ก็มาแล้วอะตัวอื่นๆเดี๋ยวเปิดให้ชมกันแบบว่า มันสวยขนาดไหนเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะแต่ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้มันคือ มันไม่ใช่ตัว secret นะทุกคน มันคือตัวที่ชื่อว่าชื่ออะไรล่ะ จีนไมเคิลเหรอ
Wow.
ใช่ ตัวเนี้ยมันสวยอะ่ะ เนี่ยดูดิ มันจะเป็นลายแบบ art art หน่อยอะนะทุกคน นี่ตัวนี้มีความสวยงาม นี่ด้านหัว หัวข้างหลังยังเป็นแบบลาย art art เลย เออชอบ ตัวนี้สวย ตัวนี้มันแบบเท่ๆ แต่อ่านไม่ออกอ่ะ ใครอ่านได้แบบฝากบอกด้วยเนาะ ถ้าดูจากอย่างนี้นะก็คือ secret กับตัวพิเศษที่เขาให้มาอย่างกาเซียกับตัวเนี้ยอยู่ตรงกลางกล่องเลยอะที่เราเปิดเจอนะ ตัวถัดมาเป็นตัวอะไร ดูการ์ดเลยไม่รอช้า มิ้นช็อก อันนี้คือน้อง mint choc mint choc น่ารักอะ mint choc ก็คือสี mint choc นะทุกคน mint choc เนาะกำลังดัง mint choc <laughs> หลายคนอาจจะยิ้มอยู่เจอน้อง mint choc เข้าไป มา ทำไม mint choc มันมาตอนนี้เนาะตลก มันรู้เหรอว่าสถานการณ์บ้านเราจะเป็นยังไงมันมีตัว mint choc มา น้องบานาน่าน้องกล้วยมา น้องกล้วยก็คือเหลืองอลาม นี่กล้วยจริงๆเหลืองวันนี้ไม่มีอีกแล้วนี่น้องกล้วย เหลืองทั้งตัว เนาะ แต่น้องกล้วยน่ารักน้องกล้วยน่ารักแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ insert ตัว Secret ที่บอกว่ามี5ตัวไว้ให้ดูเนาะมันก็จะมี Care Bear ไป3อันนี้ก็คือเราได้ตัว Birthday Bear มานะ แล้วมันก็จะมีตัวอื่นๆอีกที่แบบหายากกว่ามีอีก2ตัวที่หายากกว่าจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเปิดชื่อดูอีกทีตัวนี้คือน้อง แพนด้า เหมยหลินเหรอเหมยหลินแพนด้า เอ้ยแต่มันไม่ได้แบลนะมันเป็นแบบแพนด้าแบบเท่ๆอ่ะ นี่มันเป็นแพนด้าแบบเท่ๆ เป็นแพนด้าแบบเท่ๆแต่อันเนี้ยยังไม่ได้เปิดปืนให้ทุกคนดูนะเอาตัวน้องออกมาตั้งให้ดูก่อน เนาะ นี่เป็นแพนด้าแบบเท่ๆ นี่ถ้าเราใส่ปืนใช่ไหม ใส่ปืนให้ดูด้วยก็ได้ ใส่ปืนให้น้อง เป็นแพนด้าแบบเท่ๆน้องใส่ปืน ความน่ารักของ Space Molly มันก็คือปืนด้วยเนาะมีปืน ให้ทุกตัวได้ถือ ใส่ยังไงล่ะทีเนี้ยปืนเนี้ย โอ้แน่น แน่นจัง มือหลุดทำไง นี่ ใส่ปืนให้ดูเฉยๆก่อน สักตัวหนึ่งมีปืนมีปืนนี่ น้องถือปืน อีก3ตัวเท่านั้น ฟืด รอบนี้ secret ออกเร็วอะ เลยไม่ทันได้ลุ้นอะไรกันเลย อีกตัวหนึ่งเป็น Heartbeat โอ้ มุงมิงเนาะ Heartbeat อ้ายสีก็คือ Heartbeat อะ ถ้าสังเกตก็คือน้องมีรอยจุ๊บตรงนี้ด้วยมีรอยจุ๊บตรงหน้ากากมีรอยจุ๊บอยู่ เป็น Heartbeat นะคะ ไปเร็วๆไปเร็วๆคือ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว ตัวถัดมาเป็น Pink Panther จริงๆชอบตัวนี้แหละ Pink Panther รู้สึกว่ามันแบบมันเท่อะ น้อง Pink Panther อะ นี่ น่ารักปะโอ้โห ปืนก็ไม่มีอะไรนะทุกคนปืนก็คือเป็นสีชมพูแต่ความน่ารักก็คือปิดหน้าลงมาเป็น Pink Panther นี่ให้น้องปิดหน้าลงไป น่ารักสุดๆ Pink Panther เจอตรงเข้าไป มา ตัวสุดท้ายเราเหลืออะไรเนี่ย เหลืออะไรอีกตัวหนึ่งเหรอ อ๋อ ฟึง น้องคือ Patrick Star มันคือเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน มันคือตัวในสปองบ๊อบอะทุกคนตาเด เห็นไหม
Wow.
ใช่ชื่อน้องเขาชื่อ Patrick Star เพราะว่ารอบที่แล้วมันมีสปองบ๊อบอะ เดี๋ยวนะขอแอบดูก่อน ซึ่งตู้ที่โชว์อยู่ข้างหลังนี้เอง ใช่รอบที่แล้วมันมีสปองบ๊อบ เลยแล้วตัวเนี้ยเป็นเพื่อนของน้องก็คือโผล่มาในซีรีส์ที่2นะทุกคนหันหน้าไปเจอพอดีโอ้ยสปองบ๊อบอยู่นู่น นะ โอเซก็มีความเชื่อมโยงกันต่อเนาะจากสปองบ๊อบในซีรีส์แรกก็มาถึงเพื่อนของเขาคือน้องแพทริกสตาร์ที่ในซีรีส์ที่2นะ ก็ไม่รู้ว่าซีรีส์ที่3จะมีอีกไหมแล้วถ้าออกมาเนี่ยจะมีตัวไหนพิเศษขึ้นมานะทุกคนสำหรับเซตนี้9ตัวตามนี้เลยเนาะ Secret ที่เราได้ก็คือ Birthday Bear
Wow.
นะตัวพิเศษของเขาก็คือน้องกาเซียตัวนี้นะทุกคน โอเคไปหามาจับมาจองกันได้ตอนนี้เซต B อ่ะยังหาได้อยู่หลายๆร้านมีเซต B ให้ได้แบบจับจองกันนะแต่ถ้าใครชอบโคคาโคล่าก็ลองไปตามหาดูว่าเซต A ที่ไหนยังเหลือบ้างนะส่วนใหญ่เมื่อวันที่ไปเนี่ยเซต A ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือ แต่ละร้านส่วนใหญ่จะหมดเนาะเหลือมีให้แค่สุ่มอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบมียกเซตมาให้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะคลิปหน้าจะมีอะไรมา unbox ให้ดูหรือจะมาต่อเลโก้ให้ดูก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ